สวัสดีครับวันนี้จะทำเมนูแกงฟักทองใส่ไก่น้ำใสนะทุกคน เดี๋ยวใส่ข่าใบมะกรูดขายนักก่อนนะครับ ตามมาด้วยไก่นะครับทุกคน คนหน่อยให้มันแตกออกจากกันนะ แล้วตัดฟองออกนะครับทุกคนจะได้ น้ำใสๆนะทุกคนถ้าไม่ตัดฟองออกจะไม่ได้น้ำใสนะครับน้ำจะไม่ใสนะทุกคน ตัดฟองออกก่อนนะครับ ฟักทองนี่ก็หั่นล้างเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เหลือแค่ใส่หม้อเราจะใส่น้ำปลานะครับเราจะปรุงเครื่องก่อนนะ รสดีครับผม ตามมาด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยนะแล้วแต่คนชอบนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เราก็ใส่ฟักทองเลยนะครับทุกคน พริกป่นนะครับ รับรองเมนูนี้อร่อยชัวร์ น้ำซุปหวาน หวานน้ำไก่น้ำฟักทองนะครับทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายจะใส่ต้นหอมนะทุกคนต้นหอมนี่ก็หั่นเป็นข้อๆนะครับ คนไปคนมาถ้าต้นหอมสุกก็ เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เมนูนี้เราก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะ ไปไวมาไว <laughs> ดูโอ้โหน่าทานมากเลยนะทุกคน โอ้โหฟักทองเนื้อแน่น เนื้อนุ่ม ฟักทองลูกใหญ่นะทุกคน น่ารับประทานมากใช่ไหมครับ ลองเอาไปทำดูเมนูนี้ทำง่ายๆเลยนะทุกคน เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะทุกคน เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเมนูวันนี้นะง่ายๆสบายๆ <laughs> ฮ่า